สงกรานต์พูดถึงแมทพกแบบนี้ชาวเผือกว่ายังไง กลายเป็นข่าวร้อนแรงต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงการเลิกราระหว่างนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อั้มพัชราภาชัยเชื้อและไฮโซโพก หลังมีข่าวลือออกมาว่าเลิกกันเพราะมือที่สาม ก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาโพสต์ยอมรับว่าได้เลิกกับอั้มพัชราภา ซึ่งการเลิกราในครั้งนี้นั้น ได้เกิดประเด็นมีอักษรย่อมาว่า ดาราสาวมอเป็นมือที่สาม พร้อมโยงไปที่แมทภีรนีย์ก่อนที่ต่อมาสาวแมทจะชี้แจงในฝั่งของตัวเองและยืนยันว่าจับมือกับไฮโซโพกในแบบเพื่อนพี่น้องเท่านั้น และพอรู้ว่าอ้ำไม่สบายใจ ตนก็ส่งข้อความไปชี้แจงและเล่าเรื่องจริงให้ฟังแล้วและล่าสุดในฝั่งของสงกรานต์เตชะณรงค์แฟนหนุ่มของแมทภีรนีย์ก็มีความเคลื่อนไหวแล้ว โดยออกโรงสยบทุกประเด็น โดยการโพสต์ไอจีสตอรี่สั้นๆว่าไปกันใหญ่แล้วเขาไม่ได้มีอะไรเลย น้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว